สวัสดีค่ะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องลักษมีปรวตีค่ะวันนี้ก็ที่บอกว่าจะหายไปประมาณ7วันก็กลับมาแล้วนะคะ <coughs> แต่อาการความเป็นไข้ความไอยังเริ่มยังมีอยู่ <laughs> ยังแพ้อยู่นะคะแล้วก็วันนี้เราจะมาพูดเราจะยังไม่มีหัวข้อเรื่องทุกครั้งช่องนี้คือสไตล์จะไม่มีหัวข้อเรื่อง <laughs> คือวันนี้เราจะให้ไพ่เล่าเรื่องทุกๆครั้งส่วนมากถ้าเกิดว่าแม่หมอไม่รู้เพราะว่าจะไม่มีในสมองแล้วคิดไม่ออกว่าเป็นหัวข้ออะไรอย่างนี้ยังไงก็ ให้ไพ่พระแม่ท่านเปิดออกมาบอกแล้วกันว่าอะไรจะอะไรยังไงพลังงานใดๆเข้ามาพลังงานทางไหนเข้ามาคนแบบไหนเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกไปแบบอย่างนี้นะคะก็จะพูดไปเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างที่เปิดไพ่มาแล้วสับแล้วไพ่วางไว้เลยวันนี้พลังงานคนที่เข้ามาวันนี้นะคะจะเป็นคนเหมือนกับว่าเป็นการเดินออกจากปัญหาแล้วมีการลอยตัวแบบปัญหาแบบที่มันมีอยู่ที่ผ่านมามีความรู้สึกว่า มันต้องทิ้งแล้วเดินออกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นหาทางด้านความรัก ปัญหาทางด้านความสัมพันธ์ทุกๆอย่างทั้งความสัมพันธ์ทางแบบประเภทแบบ คนที่เคยคุยคนที่เป็นแฟนกันคนในครอบครัวหรือว่าปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยจะเดินออกในจุดนั้นหรือว่าคนที่เดินออกจาก งานที่เคยทำงานที่เคยรักอะไรที่คุณเคยรักคุณรู้สึกคุณจะปล่อยทิ้งแล้วก็เดินผ่านเดินออกมาเลยเพราะว่ามันเป็น ภาวะ <coughs> ตอนนี้มีคนรู้สึกพลังงานที่มีรู้สึกจิตตกขึ้นมามีความกังวลมีความคิดมากเหมือนปัญหามันสะสมมานานแล้วคุณก็ต้องรู้สึกว่า มันนานเกินแล้วไปแล้วคุณต้องก็เลยมีการตัดสินใจแล้วเดินออกมาแบบ ปล่อยได้นะมันเป็นการพลังงานวันนี้มีความรู้สึกเหมือนพยายามปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างที่ปัญหาที่เคยมีอยู่ ก็ลุกขึ้นแล้วเดินออกไปแต่มีความแน่วแน่นะไม่ใช่แบบว่า ไปแล้วเดินออกมาแล้วไม่มีจุดหมายไม่มีใดๆเลยมาแบบตื้อๆงงๆไม่ใช่ค่ะเป็นพลังงานของคนที่มีความรู้สึกว่าฉันจะต้องลุกขึ้นแล้วก็หาทางเดินออกไปให้แบบสวยๆแบบงามๆแบบสำหรับตัวเองเพื่อตัวเองอีกแล้วเป็นคนรักตัวเองมากขึ้นแต่ก่อนรักแต่คนอื่นหมายถึงว่าทุ่มเทให้ทุกอย่างทุ่ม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 แต่พอสุดท้ายแล้วมันมีความรู้สึกว่าเหมือนให้แบบน้ำซึมบ่อทรายมันไม่เต็มสักทีคุณก็เลยรู้สึกว่า ต้องกลับมาพิจารณาทุกอย่างทบทวนทุกอย่างด้วยเหตุและผลแต่ก่อนอาจจะใช้อารมณ์เยอะอารมณ์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแบบอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวใดๆแต่มันเป็นอารมณ์ที่แบบว่ามีความรู้สึกว่าเมตตาเกินไปจนกลายเป็นความรู้สึกว่าเป็นการสนับสนุนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาไม่รู้แบบ เขาไม่ได้ลุกขึ้นมาช่วยตัวเขาเองคุณไป spoil ตัวพลอยในคนคนนั้นมันก็เลยทำให้ตัวคุณต้องรู้สึกว่า ต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนบางอย่างเพื่อที่จะกลับมาให้จุดหมายของตัวเองอ่ะที่ตั้งเอาไว้อ่ะมันชัดเจนแล้วก็เดินออกมาเลย เป็นพลังงานของคนวันนี้นะคะแล้วก็จะมีความคิดมากยังมีความคิดมากอยู่เพราะมันยังมีความใหม่ของปัญหาอยู่มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าการเดินออกมาครั้งนี้มันจะเป็นยังไงคุณก็ไม่สนไม่แคร์ no สน no care ออกมาแล้วออกมาเลยคือเป็นคนลักษณะพลังงานแบบนี้แล้วเป็นคนที่มีเข้าคนที่เข้ามาวันนี้มีคนที่มี sixth sense ด้วยนะ sixth sense แบบบางคนเห็นวิญญาณเห็นอะไรอย่างเงี้ยนี่ที่หมอพลังงานแบบนี้ที่หมอเห็นอยู่นะที่รู้สึกได้ที่ sense ที่สัมผัสได้คือเป็นคนที่เห็น ของตาไม่เห็นที่แบบ เวลาผ่านไปผ่านมาแล้วคุณจะไปเห็นของพวกนั้นแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรละทำร้ายคุณนะแต่คุณจะเห็นเฉยๆแล้วจนชินอ่ะบางคนเห็นจนชินจนรู้สึกว่า เขาก็อยู่ที่หนึ่งเขาก็อยู่ภพหนึ่งเราก็อยู่ภพหนึ่งพลังงานวันนี้คนพวกนี้จะมาดูช่องนี้วันนี้นะคะ นะถ้าเกิดใครที่มีความรู้สึกโมเมนต์นี้ พลังงานแบบนี้ก็ดูต่อแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ไม่เป็นไรค่ะดูต่อก็ได้เราก็มาคุยกันขำๆไม่ต้องไปคิดอะไรมากช่องนี้บอกแล้วว่าพูดกันไม่ต้องไปคิดซีเรียส เอาตัวเองเป็น <coughs> ดวงไม่มีใครดูคุณได้ 100% หรอกไม่มีใครบอกได้คุณได้ 100% หรอกอยู่ที่ตัวคุณลิขิตตัวคุณด้วยมันต้องบวกพลังงานสองอย่างคือการเชื่อตัวในความเป็นตัวของตัวเองและรู้ทันในความเป็นตัวของตัวเองหมายถึงว่ารู้ทันนิสัยตัวเองรู้จักนิสัย สันดานตัวเองนะหมอเป็นคนพูดตรงนะสันดานมันไม่ใช่ว่าคำพูดไม่พอนะแต่เป็นคำตรงๆรู้สันดานตัวเองว่าเป็นคนยังไงให้คุณทันอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองแล้วคุณก็จัดการชีวิตคุณได้ว่ามันเป็นยังไงอย่าไปตามกระแสตามอะไรมากให้เป็นความมั่นคงแล้วก็ดูไพ่ยิปซีนี้ไม่ได้หมายถึงว่าตัวคุณจะไปเชื่อเสมอไปคนที่เข้ามาในวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเชื่อเสมอไปดีนะคะหมอก็ชอบนะคนที่แบบเข้ามาแล้วไม่ได้เชื่อจนหัวทิ่มเลยแบบอย่างนั้นหมอก็กังวลเหมือนกันนะใครที่เข้ามาแล้วแบบหมายถึงว่าคนที่มีสไตล์แบบการเข้าการเชื่อจนแบบ หมอจะไม่ใช้คำว่าไม่มีสติหมอจะใช้คำว่าเชื่อมากเกินไป คือมันล้นไงเชื่อจนล้นจนมากเกินไปจนบางอย่างมันก็เลยขาดความ ยั้งคิดยั้งทำหรือว่า คือมันเทไปอีกฝั่งมากเกินไปมันก็เลยมันไม่มีความ balance ไม่มีความสมดุลในการเชื่อเรื่องการใช้ชีวิตหมอก็ที่หมอพูดเรื่องนี้คือหมอก็ได้สัมผัสพลังงานแบบนี้มาเหมือนกันคนที่เขาเชื่อมากจนน่ากลัวเชื่อมาก จนชีวิต เสียชีวิตพังก็มีนะคะการเป็นแบบนั้นหมอก็เลยต้องพูดเตือนแล้วก็แทรกตรงนี้ไว้ด้วยว่าถ้าใครที่เข้ามาชมมาดูในช่องหมอเนี่ยหมอไม่เคยจะแนะนำเลยนะว่าให้เชื่อหมอ 100% แต่มันเป็นการว่าเป็นแนวทางกันเท่านั้นเองเหมือนกันเราบอกเล่าบางอย่างถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีพลังงานดีๆเรื่องบวกๆขอให้คุณจำไว้เลยแต่อะไรที่ไม่ดีไม่ต้องไปรับไว้ไม่ต้องรับมันค่ะก็คืออ๋อเหรอไม่ดีก็ไม่เป็นไรแต่หมอจะพูดเลยว่าให้คุณพิจารณาตัวคุณเองดีที่สุดแล้วคุณใช้เหตุและผลใช้หลักธรรมะช่วยตัวคุณมากกว่าการที่จะดูดวงหรือว่ามาเชื่ออะไรที่เป็นศาสตร์แบบไหนก็แล้วแต่ หมอศาสตร์แบบไหนหมอก็ <coughs> แล้วแต่คุณจะชอบแต่หมอก็จะเตือนสติทุกๆคนเสมอว่าถ้าเข้ามาดูดวงกับหมอหมอจะบอกเลยว่า คุณอย่าเชื่อหมอ เชื่อพ่อเชื่อแม่ดีที่สุดถ้าใครไม่มีพ่อมีแม่เชื่อในพระพุทธศาสนาศาสนาที่คุณชอบเชื่อในสิ่งครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือเชื่อสิ่งนั้นขอให้คุณยึดเป็นหลักธรรมของตัวคุณเองแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่า มันอยู่ตรงกะอยู่การใช้ชีวิตปกติไม่ได้เลยมันอุ้ยมันอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่นะคะหมออาจจะพูดแทรกตรงนี้ขึ้นมาถ้าใครบอกว่าหมอพูดมากก็ตามใจไม่เป็นไรเพราะว่าหมอก็ยังเป็นคนพูดแบบนี้เหมือนเดิมนะคะหมอเคยโดนคอมเมนต์มี2คนเนี่ยแต่ที่เห็นมาก็มีแค่2คนที่คอมเมนต์มาตอนนั้นหมอก็กังวลเหมือนกันนะแต่เราก็ no สน no care อย่าไปคิดอะไรมากเพราะว่ามันมีคนเข้ามาดูก็หลากหลายสไตล์นะคะหมอก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ได้อะไรแต่ความเป็นตัวหมอคือตัวหมอไงก็ไม่ต้องคิดอะไรตัวเป็นตัวของตัวเราแต่ไม่ใช่มีความอีโก้เราก็มีความลดความอีโก้ของเราลงก็แต่ก็บอกว่าตัวหมอจะเป็นแบบนี้นะถ้ารับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรปัดไปช่องอื่นมีเยอะแยะมีเยอะมีเยอะหมอไม่ได้ <coughs> จะทำยอดวิวอะไรแต่คือทำเพราะ อยากจะให้อยากชอบแบบนี้ไงความชอบของหมอก็จะเป็นแบบนี้ก็ชอบทำก็ทำนะคะมีเวลาดูให้ก็จะดูนะคะเวลามาดูให้ก็หมอก็จะมาดูให้ถ้าใครชอบสไตล์นี้ก็เข้ามาชมเลยนะพูดมาเท่าไหร่แล้ว8 นาทีแล้วเนาะโอเคพลังงานเรื่องเล่าไอ้ไพ่ที่เปิดมาวันนี้ คือคนที่มีปัญหาว่า วันนี้คุณจะไปซ้ายหรือไปขวามีการตัดสินใจอยู่ว่าคุณจะทำยังไง เหมือนสู้กับบางอย่างสู้กับเหมือนสู้ในที่มืดที่คุณกำลังหลับตาอยู่ว่าคุณลืมตามาแล้วคุณจะปัญหานั้นมันจะหมดไปไหมอะไรอย่างเงี้ยความภาวะของพลังงานวันนี้คนวันนี้มีความรู้สึกว่ามีปัญหาเยอะนะที่หมอเข้ามาหมอยังรู้สึกตันๆเลยนะยังรู้สึกว่า พลังงานวันนี้แปลกดีดูเหมือนว่ามันมีความรู้สึกว่าเหมือนแบกรับภาระเหมือนแบกรับอะไรบางอย่างไว้เยอะจนคุณต้องตัดสินใจหนีในจุดที่คุณรักนะแต่คุณก็ต้องออกมาคุณก็ต้องออกมาในจุดนั้นมันเป็นพลังงานที่คุณแบบอึดอัดอยู่ในจุดที่ไม่ใช่ตัวคุณ ไม่ใช่ตัวคุณเลยแล้วคุณก็ต้องออกมาแล้วคุณมีความรู้สึกอ่านตัวเองอ่านออกแล้วว่ามันไม่ใช่ที่ที่ฉันควรจะอยู่มันไม่ใช่เวลาใช่ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาสำหรับคุณแล้วคุณเดินหันหลังมันมากับเรื่องเหตุการณ์ดังนั้นไม่ว่าเรื่องการเงินการงานความรักทุกอย่างเลยคือ <coughs> ตอนเนี้ย อารมณ์คุณเป็นแบบนี้เลยมีความรู้สึกคิดมากแล้วก็ต่อสู้แต่เก่งมากเลยนะคะคนที่เข้ามาวันนี้คือคุณสู้ด้วยใช้สติใช้เหตุและผลโดยที่คุณไม่ได้มีอารมณ์สอดแทรกออกมาอุ้ยแบบตัดสินโดยอารมณ์อะไรเงี้ยหมอรู้สึกว่าคนวันนี้ที่เข้ามาดูแบบเก่งน่ารักมากจริงๆคือเป็นคนที่แข็งแกร่งโดยใจจริงๆไม่ได้มีความแข็งแกร่งหรือแบบไปทางแข็งกระด้างไม่ใช่ คือเป็นคนที่แข็งแกร่งจากใจที่ทำอะไรแล้วสู้แบบสุดๆจริงๆแล้วก็ที่เจอมาปัญหาที่เจอมาเนี่ยไม่ธรรมดาด้วย ถ้าใครไม่เก่งจริงผ่านยากด้วยแต่ครั้งนี้หมออยากจะบอกเลยว่าคุณผ่านแบบชนิดว่า ผ่านฉลุยแบบเหมือนกับคุณมีของเขาเรียกคนมีของจะเรียกว่างั้นดีไหมหมอก็จะพูดอย่างนี้ก็ได้เหมือนคนมีของมีองค์มีอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีบางคนบอกอาจจะไม่ได้ใช้คำว่ามีองค์ก็ได้นะมีของของคุณเนี่ยคุณมีดีตัวคุณเองอ่ะคุณผ่านมันมาได้เพราะคุณมีความตั้งมั่นในการสู้มันมาจากคนที่แบบเคยบางคนนะไม่เคยรู้อะไรมาก่อนแล้วแบบ ปัญหาพวกนี้มันสอนคุณจนคุณแกร่งจนคุณก้าวเข้ามาได้จน หน้าที่การงานโดยเฉพาะการงานที่ตอนเนี้ยมันจะมีคุณ สภาวะความสัมพันธ์มากกว่าคนรอบข้างคนอะไรต่างๆนานาที่มันบีบคุณให้รู้สึกว่าคุณรู้สึกอึดอัดและอยากออกมา ปั้งตอนเนี้ยคุณออกมาแล้วคุณออกจากปัญหาทุกอย่างเลยนะแล้วมันมีความรู้สึกกับตัวคุณลอยตัวกับปัญหาแล้วมัน no สน no care แล้วอะอะไรจะเกิดก็เกิดคุณ ไม่สนใจใดๆทั้งนั้นขอให้คุณได้ออกมาจากจุดนั้นก่อนก็พอแล้วพอคุณออกมาแล้วแต่ว่าคุณมีเป้าหมายที่แน่ชัดนะที่หมอพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือคำคำนี้ยังคงเหมือนเดิมคุณมีเป้าหมายแบบแน่ชัดแล้วว่าคุณจะเดินซ้ายหรือเดินขวาแล้วก็เดินตรงไปข้างหน้าคุณรู้แล้วว่าจุดหมายคุณน่ะจะไปอยู่ทางไหนเมื่อก่อนนี้มันอาจจะมีบางอย่างที่แบบบังหูบังตาคุณคุณยังกังวลอยู่เลยว่าเหมือนทำอะไรไปวันๆเหมือนกับว่าทำงานไปทำงานไปแต่ความสะสมหลายๆอย่างทางด้านอารมณ์คุณมันรู้สึกจิตตกมันรู้สึกแบบ เซ็งสุดท้ายคุณได้คำตอบแล้วนะสิ่งที่คุณเลือกคือสิ่งที่ถูกต้องไพ่พระแม่กาลีท่านเลยบอกเลยแหละ เห็น ไหมคะ อะไรที่คุณคิดว่าที่มันแย่อยู่ตอนนี้ปัญหามันจะ ขจัดปัดเป่าออกไปแบบ ปลิวไปเลยนะ สิ่งมันเป็นวาระมันเหมือนถึงจังหวะดวงชะตาคุณมันพลิกจริงๆมันเปลี่ยนจาก แย่กลายเป็นดีทั้งที่ไพ่ The Devil ขึ้นมาด้วยนะแต่มันขึ้น Strength คู่มาด้วย คือคุณสู้จนสู้ชนะ Devil ใหญ่มาจากไหนคือเจอ Strength ไปก็ดับอ่ะ เพราะใจตอนนี้คุณแบบมันสู้ทั้งสองอย่างสู้แบบสุดๆเลยอ่ะ แล้วก็มีความหวังมีพลังมีเป็นคนที่มีความหวังเสมอเป็นคนที่ คิดมีเหตุและมีผลในการตัดสินใจในการทำงานหรือก็ว่าในการคบใครในการมีความรักคุณใช้เหตุผลด้วยนะไม่ใช่ใช้อารมณ์อย่างเดียวขนาดความรักคุณยังมีเหตุผลเลยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะที่หมอจะบอกเป็นสิ่งที่ดีนะคนที่มีความรักอะไม่ได้มีแต่อารมณ์อย่างเดียวคือมันไม่ได้ใช้อารมณ์เป็นหลักไงแต่คุณใช้เหตุและผลเป็นหลัก1 2 3 4 5 6 7 8อะไรเงี้ยเหมือนจังหวะเต้นไหม1 2 3 4 5 6 7 8 นะหมออยากจะบอกเลยว่าคุณน่ะเป็นคนเก่งมากอ่ะแบบ ไม่รู้จะชมยังไงเพราะพลังงานไพ่เป็นคนที่แบบเจออะไรมาสุดๆแล้วแบบสู้เหมือนโดดเดี่ยวนะเป็นคนที่แบบเจอทุกครั้งเจออะไรทุกครั้งแล้วแม่งทำไมต้องเจอคนเดียววะทำไมไม่มีใครอยู่ข้างๆเลยแต่เวลาคนที่มีปัญหากลับมาปรึกษาคุณ รู้สึกอย่างนี้ไหมแบบทำไมคนมีปัญหาทำไมมาปรึกษาเราวะโอเคอันนี้คุณนะรับได้เพราะคุณเป็นคนน่ารักเป็นคนแบบชอบที่ให้คนมาปรึกษาอยู่แล้วแต่เนี่ยพอคุณจะมีปัญหาคุณไม่ปรึกษาใครนะแล้วก็มันคุณก็มองไม่รู้ด้วยว่าใครจะ มาช่วยเราได้วะเพราะว่าตอนนี้ใครในภาวะของคุณมีความรู้สึกว่า มันโดดเดี่ยวทุกครั้งเลยเวลามีปัญหาคุณก็เลยกลายเป็นคนแกร่งแบบ เลยกลายเป็นคนแกร่งไปเลยและความแกร่งของคุณอ่ะคุณจะถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนี้ถ้าใครที่มีปัญหาที่เขามาปรึกษาคุณเนี่ย มันปรึกษาถูกคนไงคุณก็จะแนะนำที่แบบเฮ้ย เจอมาแล้วอยากจะบอกว่ามันหนักกว่านี้อันนี้มันน้ำจิ้มน้องน้ำจิ้มมากที่น้องเจอมาพี่อยากจะบอกให้อะไรประมาณเนี้ยนะหมออยากจะให้กระดิ่งสำหรับคนที่เข้ามาดูวันนี้เลยกระดิ่งแบบ ชีวิตคุณจะพลิก นะคะเร็วๆเนี้ยมันจะมีอะไรเป็นแบบเซอร์ไพรส์สำหรับตัวคุณอ่ะลองดูนะหมอขออวยพรและขอให้พลังงานดีๆที่เกิดกับชีวิตคุณคนที่เข้ามาเนี่ยหมอให้ไปเลยเข้ามาดูนะ ให้ไปเลยให้คนรอบข้างด้วยขอให้ เจอความเซอร์ไพรส์ในชีวิตหมายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณมันมีการพลิกหน้ามือกลายเป็นหลังมืออะไรที่มืดๆสว่างปึ๊กเลย แล้วก็มันจะมี <coughs> คนที่นับถือศาสนาใดๆก็ตามถ้ามีจิต ที่ตั้งมั่นขอให้สวดมนต์ภาวนาในสิ่งที่คุณสวดคุณทำทุกครั้งบริกรรมทุกครั้งทำอะไรครั้งทำปกติสวดมนต์ไหว้พระทุกคืนตอนนี้จิตใจเริ่ม ขุ่นมัวแล้ว ใช้ภาวะตรงเนี้ยให้นิ่งปล่อยวางทุกอย่างที่คุณทำได้ปล่อยไปเลยค่ะแล้วคุณจะวางได้ลงแต่ตอนเนี้ยคุณวางได้เลยนะ มันเข้ามาบอกแล้วว่าคุณวางได้แบบ80 99.99 แล้วเหลือแค่จุดเดียวที่มันจะมีบางจุดที่คุณอาจจะยังคิดอยู่ว่า มันยังติดไงมันยังติดในใจหมายถึงว่าคุณอาจจะแบบว่าได้เพิ่งบอกเลิกกับแฟนมาเพิ่งเลิกกับแฟนมาสดๆใหม่ๆเลยยังทำใจไม่ไหวยังมีภาพเดิมๆที่ลอยวนไปวนมาซ้ายขวาหน้าหลังไปสถานที่เดิมๆผ่านที่จุดที่เคยพาไปกินข้าวกันมันก็ แซดบางคนก็ทนไม่ไหวน้ำตาไหลออกมาเลยแต่ออกมาคุณก็อยู่คนเดียวนะไหลออกมาคือตอนคุณอยู่คนเดียวไม่ได้ไหลโชว์ใคร <laughs> ไหลตอนเวลาคุณอยู่คนเดียวตอนนี้ภาวะของคุณมันจะเป็นแบบนี้แต่คุณโคตรเก่งอะผ่านได้อะผ่านได้ตอนนี้จนคุณมีความรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นการใส่ยาแบบ ใส่แล้วหายเลยอะแผลคุณมันแบบว่า reset แบบเซตกันเซตตัวกันเร็วมากปึ๊ก เหมือนได้ยาวิเศษเลยยาวิเศษก็คือใจคุณสุดยอดแจ่มแจ่มมากแกร่งแกร่งสุดๆนะ มันจะมีพลังงานสำหรับ เดี๋ยวบอกว่า จะมีใครที่มีแฟนเด็กที่อายุน้อยกว่านะ เขาจะทำให้คุณชื่นใจถ้าใครที่ยังไม่เจอแฟนเนี่ยก็จะเจอประมาณนี้ ก็อยากจะบอกแสดงความยินดีด้วยได้เจอแบบถ้าหนุ่มๆก็จะได้เจอแฟนเด็กถ้าเด็กเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงก็จะได้เจอแฟนที่อายุมากกว่า แต่ก็ไม่มากกว่าจนแบบว่าโอ้โหอายุยุ่นอายุ60 70เป็นอย่างนั้นไม่ใช่อย่างมากก็เลข5นะคะแต่ถ้าเกิดใครที่โอ้ย ฉันไอ้50แล้วฉันจะไปเจอใครคุณจะเจอก็ประมาณมากสุดก็60นะอ้าวแต่ตอนนี้ป้านะป้านะขอโทษนะเรียกป้า 55แล้วนะแต่ป้าก็ยัง อยากมีความรักเหมือนกันนะ มีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติอะ70 80ก็มีความรักได้ ก็จะไม่เกิน65จะห่างกันไม่เกิน10ปีหนูกล้าการันตีแบบนี้เลยนะความรักพวกเนี้ยพอคุณพลิกตรงเนี้ยความรักดีๆจะเข้ามา ขอให้คุณปล่อยทุกอย่างไปได้หมดเลยพอคุณปลดล็อกทุกอย่างไปได้ ปัญหาทุกอย่างที่มันมีอยู่มันเหมือนกับว่าคุณทิ้งรักลงแม่น้ำ <laughs> ไม่อยากจะพูดคำนี้เก่ามากเลยทิ้งรักลงแม่น้ำ <laughs> generation ไหนนะเราน่าจะรู้เนาะจะ50แล้วเนี่ยก็ประมาณเนี้ยเนี่ย ทิ้งรักลงแม่น้ำไปเลยค่ะ แล้วก็ปล่อยไปเลยค่ะปล่อยทุกอย่างให้อยู่ในแม่น้ำไปเลยแล้วเขาก็ไหลไปเรื่อยๆคุณก็ ใช้ชีวิตที่เฉิดฉายสวยหล่อไปนะหนุ่มๆสาวๆที่คนที่เข้ามาดูเนี่ยอะไรที่ไม่ดีทิ้งไปเลยค่ะนะคะแล้วก็ขอบคุณหมอจะพูดเสมอว่าให้ขอบคุณขอบคุณครับที่ทำให้ผมแข็งแรงขอบคุณค่ะที่ทำให้หนูแข็งแกร่งขอบคุณนะจ๊ะที่ทำให้ป้ายืนได้ทุกวันนี้แกร่งมากคุณลุงอะไรประมาณเนี้ย เราต้องขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกๆประสบการณ์คนรอบข้างที่พูดบางคนโดนบูลลี่มามากก็ขอบคุณ ที่วันนี้ฉันหุ่นดีเพราะเธอนี่อะไรประมาณเนี้ยขอบคุณที่วันนี้ฉันเป็นคนสวยแล้วก็ดูดีก็เพราะคุณอะไรเงี้ยให้ขอบคุณไปเลยเพราะถ้าไม่มีเขาเราจะไม่ตื่น เขาเป็นคนปลุกเรานะหมอเคยเจอนะหมอเคยโดนเหมือนกันนะแต่ก่อนหมอจะอ้วนมากนะแล้วก็จะมีดีได้ยินเสียงอ่ะคือเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้เราได้ยินเสียงคำพูดนี้แล้วมันตื่นเลยปึ้งหมอก็เลยเออว่ะ ก็ เราก็อ้วนจริงนี่ว่ะเราก็อ้วนจริงนี่ว่ะเราก็แบบ พอเขาพูดแต่วันนั้นหมอก็สตาร์ทในการ reset body ร่างกายตัวเองในเรื่องการกิน แล้วก็ออกกำลังกายคู่กันแป๊บเดียวปึ๊ดเฮ้ยเราก็ลดได้นี่หว่าในสิ่งที่เขาพูดขอบคุณมากเลยนะถ้าเราไม่ได้ยินเขาพูดว่าเราวันนั้นน่ะเราจะไม่รู้เลยนะว่า เราก็หมีนี่หว่า <laughs> แต่ไม่เป็นไรตอนนั้นเรามีความสุขในการกินไงแต่ตอนนี้พอเราได้เราก็ได้แต่งตัวเนาะเราก็ได้มันทำให้เรามีชีวิตเปลี่ยนไปด้วยเราก็จะได้แต่งตัวที่แบบหาเสื้อผ้าได้ไม่ยากอะไรอย่างเงี้ยหมอถึงขอบคุณไงขอบคุณทุกๆอย่างคุณเหมือนกันตอนเนี้ยที่คุณเจออะไรที่มันไม่ดีไม่ดีไม่ดีต้องขอบคุณพวกเขานะเพราะอย่างนั้นเขาจะไม่มาสะกิดต่อมแบบต่อมความอยากสวยของเราได้จะไม่มาสะกิดต่อมความหุ่นดีจะไม่มาสะกิดต่อมการเปลี่ยนแปลงของเราการอุ้ยดูถูกเราเหรอเราน่ะสู้มันต่อมพวกนี้มันจะทำงานอัตโนมัติคุณก็จะสู้พอสู้มาแล้วคุณจะแบบพอสู้แล้วคุณชนะมันจะภูมิใจไง เรา ภูมิใจโคตรละ <laughs> นะคะวันนี้หมอขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะที่เข้ามาฟังในช่องลักษมีปราวตีนะ เราก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆเติบโตไปด้วยกันถ้ามันจะเล็กอย่างนี้ก็เล็กไปไม่เป็นไรแต่ถ้ามันจะโตขึ้นเราก็โตไปด้วยกัน <laughs> จะดูสักกี่คนหมอก็ไม่เป็นไรหมอก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่คือหมอดูมาดูให้เพราะความชอบนะโอเคแล้วต่อไปถ้ามันมีอะไรพัฒนาช่องของหมอมีอะไรทางไงก็มีการบริจาคอะไรยังไงหนอหมอก็ค่อยทำอีกทีหนึ่งอันนี้เราทำแบบดูไปเพื่อที่จะเพิ่งเติมโตยังไม่ถึงพันเลยเพิ่งได้มีคนติดตามได้แค่700เอง <laughs> อุ้ยน่าอายนะคะก็ทำมาเกือบเดือนแล้วได้700เองเนี่ยจะใกล้เดือนแล้ว เดือนไม่กี่วันก็จะเดือนนึงแล้วเนี่ยหมอได้คนติดตาม700เองก็โอเคนะก็ไม่เป็นไร ถึงพันก็ดีใจถึงหมื่นก็ดีใจอะไรก็ดีใจทั้งนั้นเพราะดีใจหมดเลยใครที่เข้ามา3คน4คนหมอก็ดีใจ <laughs> นะคะเหมือนเรามีเพื่อนเราก็มาคุยกันกับทางหน้าโทรศัพท์คุณก็ยิ้มไปหรือหัวเราะหรือว่าหน้ามุ้ยดูหมอก็ได้นะ <laughs> แต่ขอให้ทุกคนยิ้มนะคะยิ้มสู้ทุกอย่างเลยวันนี้พลังงานใครที่เศร้าๆโศกๆยิ้มค่ะยิ้มแล้วบอกว่า ฉันคือผู้ชนะไม่กี่วันนี่แหละฉันจะชนะให้ได้ฉันจะชนะมันชนะด้วยใจฉันเองใจฉันจะต้อง พลิกทุกอย่างนะแต่ว่ามันมีโชคเข้ามาไงโชคชะตาของคุณมันจะพลิกไม่ใช่ใจคุณเองอย่างเดียวด้วยตอนนี้โชคชะตาคุณมันพลิกด้วยหมอถึงขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนที่เข้ามาดูในช่องนี้นะในพลังงานเนี่ยอะไรที่คุณมาแย่ๆเนี่ยคุณแบบพลิกจริงๆหมออยากจะให้ทุกคนเจอแบบนี้เจอแบบว่าปาฏิหาริย์นี้จริงๆนะโอเคถ้าใครอยากจะดูหมออีกก็ติดตามนะแต่ถ้าใครไม่อยากดูไม่เป็นไรก็ แต่ถ้าแวะมาเจอบ้างเจอหน้าดำๆอย่างนี้ก็หน้าผิวอะไรอย่างเงี้ยก็แวะมาดูกันบ้างว่าเราคุยอะไรกันเนาะโอเควันนี้หมอขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาแล้วก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามเราแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆอย่างนะคะที่สนับสนุนหมอก็คือเราก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณทุกๆอย่างนะโอเคถ้าเกิดยังไง หมอขอฝากเนื้อฝากตัวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะมีความเจริญงอกงามทุกๆสิ่งทุกๆด้านการงานการเงินความรักแล้วก็อะไรที่เป็นปัญหาอยู่ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นปัดเป่าพลังงานไม่ดีออกจากชีวิตคุณไปให้คุณเริ่มเติบโตแล้วต่อสู้ไปเรื่อยๆนะคะขอเป็นกำลังใจให้นะคะรักนะจ๊ะจุ๊บๆสวัสดีค่ะ